สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถ MPV Full Size จากแดนกิมจินะครับผมมันคือเจ้ารถ Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 แท้นะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2020 แท้ เป็นโมเดลปี 2020 เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของอุปกรณ์และหน้าตาของตัวรถไปนะครับ รถคันนี้นะครับยังไม่ได้จดทะเบียนนะครับ ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องจดทะเบียนอยู่นะครับผม mileage อยู่ที่แค่ 2,600 กิโลเท่านั้น ใหม่กว่านี้ต้องไปซื้อป้ายแดงแล้วนะครับ ผมบอกได้เลย ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,490,000 บาท เรียกได้ว่าขับไป 2,000 กิโลประหยัดไป 250,000 รถคันนี้นะครับจะมีรายละเอียดยังไงนะครับว่าปี 2020 มีอะไรที่แตกต่างจากปี 2019 เดี๋ยวเราตามชมกันได้ภายในคลิปนี้เลยครับ ชุดด้านหน้ากันชนหน้าชุดกระจังหน้าทั้งหมดนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ตัวใหม่นะครับและยังมีพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นระบบ LED นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามา มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมเป็นไฟ 2 ชั้นเลย เรียกได้ว่าดูแล้วสวยงามมีราคามากยิ่งขึ้นนะครับผม ชุดกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมนะฮะที่เล่นลวดลายนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติและดูสวยงามมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับเจ้ากล้องทางด้านหน้านะครับที่ดูดีขึ้นชัดเจนเลยนะครับเทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยเป็นชุดกล้องที่ฝังอยู่ในตัวโลโก้ของเจ้าฮุนไดนะครับผมแล้วก็เพิ่มเส้นคิ้วโครเมียมนะครับเส้นนี้ขึ้นมานะครับทางด้านล่างนะครับดูแล้วมีมิติมากขึ้นแล้วดูแล้วหรูหรามากยิ่งขึ้นครับผมส่วนชุดล้อนะครับเป็นชุดล้อขนาด 16 นิ้วลายใหม่นะครับผมเป็นดีไซน์ใหม่ของปี 2020 เลยนะครับชุดกระจกมองข้างนะครับผมเป็นกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวและยังมาพร้อมกับเจ้ากล้องนะครับผม 360 องศานะครับเรียกได้ว่าเป็นออปชันที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Deluxe เลยนะครับผมและที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Deluxe ที่มีมากกว่าเจ้าตัว Elite และเจ้าตัว Touring คือ เจ้าประตู ด้านข้างที่เป็นระบบไฟฟ้านะครับเรียกได้ว่า สะดวกสบายเป็นออปชันที่เขาเรียกว่าไม่ต้องไปใส่เพิ่มเติมนะครับออกมาจากโชว์รูมคุณได้ประตูไฟฟ้าจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็มีประกัน warranty ให้จากโรงงานโดยตรงเลยนะฮะ ทางด้านข้างก็ยังเพิ่มเส้นคิ้วโครเมียมนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ลากยาวตั้งแต่ประตูหน้านะครับมาถึงเจ้าประตูบานหลังนะครับเรียกได้ว่าทำให้ดูตัวรถเนี่ยดูสวยขึ้นจริงๆนะฮะมาถึงที่ดีไซน์ทางด้านท้ายนะครับเป็นไฟเบรกนะครับชุดไฟเบรกเป็นไฟเบรกแบบ LED 2 ชั้นนะครับก็เป็นไฟดีไซน์ใหม่ของปี 2020 เช่นเดียวกันนะครับผมแม้กระทั่งชุดกันชนหลังนะครับก็เป็นชุดกันชนหลังดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับมาพร้อมกับ park sensor อีก 4 จุด ชุดกันชนหลังเนี่ยดีไซน์ใหม่เนี่ยก็จะมีคิ้วโครเมียมทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับผมแม้แต่กระทั่งตัวฟอนต์คำว่า Deluxe เนี่ยก็ถูกเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับถูกออกแบบดีไซน์ใหม่นะฮะดีไซน์ตัวฟอนต์เนี่ยดูแล้วมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นจริงๆนะฮะชุดสปอยเลอร์ทางด้านบนนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3นะครับก็ยังถูกติดตั้งมาให้ในเจ้ารถ Deluxe เช่นเดียวกันครับมาที่ฝากระโปรงท้ายนะครับผมยังเป็นระบบมืออยู่นะครับผมยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณดูรถคันนี้นะครับจากช่อง YouTube ร้านคุณพงษ์นะครับเดี๋ยวผมจัดการแถมประตูบานหลังเป็นระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยเรียกว่าเดี๋ยวจัดให้หนักจัดให้เต็มเลยนะครับ มาถึงเรื่องขุมพลังของเจ้า Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 คันนี้นะครับก็จะเหมือนเจ้าตัวปี 2019 เลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ common rail นะครับขนาด 2.5 ลิตร 2,500 ซีซีจำนวน 4 สูบนะครับผมให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 175 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังบล็อกเนี่ยเพียงพอครับต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะครับมันมีความแรงแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันในตัวของมันอยู่แล้วครับผมตอนนี้ผมอยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Hyundai H1 โมเดล 2020 ตัว Deluxe แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากตัว 2019 มากนักนะครับในเรื่องของดีไซน์โดยรวมทั้งหมดนะครับแต่จะเพิ่มออปชันนะครับเข้ามาอีกสัก 2-3 อย่างนะครับเช่นระบบ Wireless Charger นะครับที่จะมีมาให้นะฮะโมเดล 2020 เนี่ยก็ยังมีเจ้าตัวเบาะนะครับเบาะร้อนเบาะเย็นนะครับสำหรับตำแหน่งคนขับให้เรียบร้อยนะครับชุดพวงมาลัยนะครับเป็นชุดพวงมาลัยแบบ Full Multi Function นะครับควบคุม Multimedia Cruise Control แล้วก็ระบบบลูทูธต่างๆรับสายวางสายโทรศัพท์ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมาให้กับรถยนต์จากโรงงานเลยนะฮะชุดแอร์นะครับเป็นชุดแอร์แบบกึ่งดิจิตอลให้เรียบร้อยพร้อมกับระบบแยกโซนแอร์ Dual Zone นะครับผมซ้ายขวาและที่แผงประตูทางด้านขวานะครับผมก็ตกแต่งด้วย trim ลายไม้นะครับเป็นโทนการตกแต่งเนี่ยที่เข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับชุดกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับเป็นระบบไฟฟ้าและพับเก็บด้วยไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับผมชุดหน้าจอนะครับเป็นชุดหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับแล้วก็ยังมีช่องใส่ CD ให้อีกหนึ่งช่องและยังมีระบบ Navigator System นะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะช่องเสียบปลั๊ก USB มีมาให้ 2 ช่องนะครับเป็น USB USB Plus และช่อง HDMI นะครับสามารถทำเป็น Mirror Link นะครับขึ้นหน้าจอตัวหลักได้เลยนะฮะที่คอนโซลกลางยังมีตำแหน่งวางแก้วให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ยังมีช่องจุดบุหรี่ให้อีก 1 ช่องนะครับผม ที่ตำแหน่งคนขับนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือที่ตำแหน่งวางเท้าแขนนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Hyundai H1 Deluxe คันนี้นะฮะชุดเบาะตรงกลางนะครับตรงหน้านะฮะถ้าเราไม่มีคนนั่งเนี่ยเราก็สามารถใส่แก้วน้ำได้อีก 2 ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็มีที่เก็บของได้อีกนิดหน่อย เรียกได้ว่ามีความอเนกประสงค์มากเลยทีเดียวครับผม ในส่วนของระบบความปลอดภัยของเจ้า Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 นะครับก็จะมีมาให้แบบครบถ้วนเลยนะครับ เช่น Airbag นะครับผมทั้งคู่หน้าและด้านข้างนะครับผม ระบบเบรก ABS และเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ก็มีมาให้นะครับ และก็ยังมีเจ้าตัวระบบกล้อง 360 องศานะครับ ที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถถอยเข้าถอยออกนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถได้มากยิ่งขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 แล้วนะครับ ต้องบอกได้เลยนะครับว่าใหม่กว่านี้ต้องไปป้ายแดงแล้วจริงๆนะครับ คือมันเทียบเท่ารถป้ายแดงทุกอย่างนะฮะ พลาสติกเนี่ยยังไม่เคยแกะนะครับ เรียกได้ว่ายังแทบไม่เคยมีคนนั่งทางด้านห้องโดยสารตอนหลังเลยนะฮะ ที่ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ยังมาพร้อมกับระบบแอร์แยกโซนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถปรับระดับแรงดันลมแอร์ได้โดยที่ไม่ต้องไปปรับแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับชุดไฟนะครับ LED นะครับให้อีก 2 ช่วงนะฮะ และยังมาพร้อมกับชุดจอนะครับผมที่เป็นชุดหน้าจอระบบไฟฟ้านะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถลิงก์สัญญาณภาพจากด้านหน้านะครับมาอยู่ที่ทีวีจอกลางเนี่ยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบบันเทิงอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้แต่ระบบ Navigator นะครับก็สามารถ sync นะครับให้คนด้านหลังเนี่ยสามารถได้ดู หน้าจอแบบคนหน้าได้อย่างสบายเลยครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังทุกที่นั่งนะครับผมเป็นเบาะเนื้อสัมผัสดี เป็นหนังเนื้อสัมผัสดีนะครับ ทุกแถวเลยนะครับ มีให้ทั้งหมดอีก 3 แถวเลยด้วยกันนะฮะและยังมีช่องแอร์นะครับ ให้อีกถึง 3 ช่องนะครับ ต่อ 1 ข้างนะครับ เรียกได้ว่านะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าแอร์เนี่ยจะไม่ถึงหรือว่าแอร์จะไม่เย็นนะครับ หมดปัญหาได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 คันนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิวคร่าวๆของเจ้ารถ Hyundai H1 Deluxe ปี 2020 คันนี้นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทรมาได้ที่ 024479292-4 เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ รถคันนี้ปี 2020 mileage อยู่ที่ 2,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะครับ ลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผม ยังไงแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปเจอกับรถอะไรนะครับ ไว้ติดตามชมในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ